คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาละครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Shaolin Soccer ครับ พกทุนมาพันห้าครับผมกดตาละร้อยนะเดี๋ยวขอเปิดเทอร์โบก่อนครับแล้วไปกันเลยจ้าลงมายังไง มาหลวงพี่ช่วยด้วยเออดอกนี้แหละ สวยงามครับผม เปิดมาที่ สี่พันสี่ร้อย ถ้วนนะรางวัลเมกาครับ และไปกันต่อเลยจ้าโอ้โห หลวงพี่สุดยอดเลยครับผม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ รางวัลก้อนโตมาอีกหนึ่งดอกครับและไปต่อจ้าเอา มาติดๆแบบนี้ ขอเลือกสี่ครั้งละกันครับ มาเริ่มเลยครับผม กดเริ่มสิโอ้ยมือไม่ยอมไป มาครับสี่ครั้งหลวงพี่ยังไง หลวงพี่มาที่สามร้อยยี่สิบและดอกนี้มาอีกยี่สิบครับผมและ หลวงพี่มาอีกสามร้อยยี่สิบและครั้งสุดท้ายครับโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบให้น้อยจัดๆเลย ได้มาแค่เจ็ดร้อยแปดสิบครับผมเดี๋ยวลองเลือกอย่างอื่นบ้างนะถ้ามันเข้าอีกและ ไม่มาครับไม่มาครับยังไงเอา feature หลวงพี่ขยายล่างครับผม รอบนี้สวยงามอีกแล้วครับ สี่พันสี่ร้อย รางวัลเมกาอีกหนึ่งครั้งครับผมและมาครับไปต่อสองร้อยครับผมและยังไง เอา หลวงพี่มาอีกแล้วดอกนี้ สวยงามครับผม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัลก้อนโตอีกหนึ่งครั้งครับและมา ยี่สิบและไปต่ออีกสี่สิบและโอ้โห หลวงพี่เข้าดีจัดๆเลยครับผมนะ ได้มา สามพันสามร้อยหกสิบ รางวัลก้อนโตครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามแล้วมั้ง มาครับ ยังไง เรียบร้อยเข้า scatter ไปแล้วครับผมรอบนี้ลองสิบสองครั้งมั่งมาเริ่มเลยครับ สิบสองครั้งยังไงครับหลวงพี่มาไหม หลวงพี่มา โอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบครับและ ไปต่ออีกครับผม หกร้อยถ้วนและยังไงมาโอ้โหมาอีกสองร้อยแปดสิบและลงมาครับไปอีกยี่สิบครับผมและลงมายังไง ไปต่ออีกแปดสิบและลงมาครับยังไงครับ โอ้โหไม่มาครับดอกนี้และลงมา ไปครับยี่สิบและลงมาครับยังไง ไปต่ออีกสี่สิบและหลวงพี่ขอแน่นๆหน่อยไปต่อแปดสิบครับผมและลงมาครับสามครั้งไปครับผมสี่สิบและยังไงต่อครับ มาอีกครับผมสองร้อยสี่สิบและมาครับครั้งสุดท้ายโอ้โหไม่มานะ รอบนี้ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ครับผมรับรางวัลครับและไปกันต่อครับลงมาโอ้โห หลวงพี่สุดยอดครับผมดอกนี้ ทำไมเกมดีๆแบบนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักกันเนี่ย ได้มา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบครับผมรางวัลก็โตระดับซุปเปอร์เลยนะและไปครับสี่ร้อยและลงมา ไปต่ออีกแปดสิบและลงมา feature นี้มาอีกแล้วครับผมไปครับดอกนี้ยังไง ได้มา หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ รางวัลซุปเปอร์อีกหนึ่งครั้งครับและมาครับผมดอกต่อไปจะเป็นยังไงครับโอ้โหแปดสิบเองและ และ หนึ่งร้อยยี่สิบครับและ feature มาอีกแล้วดอกนี้จัดไปครับผม หนึ่งพันสี่สิบ และมาอีกครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ และ ลงมา จะถึง ห้าหมื่น แล้วครับ โอ้ย feature มาอีกแล้วและดอกนี้ครับไปครับผม หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนนะและเอา รอบนี้เอาอะไรดี แปดครั้งแล้วกันครับ มาเริ่มเลย ผมว่าแปดครั้งเนี่ยน่าจะ balance ที่สุดนะมาลองดูกันครับแปดครั้งยังไง เปิดมาดอกแรกไม่มาครับและเจ็ดครั้งมา มาที่แปดสิบครับผมและยังไงครับ มาอีกหกสิบและต่อไปยังไง มาที่แปดสิบและยังไงครับสี่ครั้ง ไม่มาครับสามครั้งสุดท้ายยังไง ไปครับผมสองร้อยถ้วนและหนึ่งเอ้ยสองครั้ง และหนึ่งครั้งสุดท้ายครับโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบ และรอบนี้นะครับผมได้มาทั้งหมดเก้าร้อยถ้วนครับผมโอ้โหสงสัยคิดผิดนะน่าจะสิบครั้งครับ balance นะและ feature มาครับผมแต่ไม่มีแถวแรกโอ้ยมาเพื่อ และไปต่อครับยังไง โอ้มาอีกครับผมดอกนี้จัดไปครับ เกือบเต็มแถวเลยทีเดียวนะ ได้มาทั้งหมด สามพันห้าร้อยหกสิบ รางวัล mega ครับและไปกันต่อครับผมดอกนี้ยี่สิบและลงมายังไงโอ้ยมาแล้วครับผมมาลองกันเลยครับสิบครั้งยังไงครับ สิบครั้งมา ขอความ balance หน่อย มาเรื่อยๆมารัวๆพอ มาครับ เปิดมาดอกแรกหนึ่งร้อยหกสิบและเก้าครั้งครับผมเปิดมาอีกครับผมดอกนี้ได้มาเก้าร้อยหกสิบเอ้ยแปดสิบและไปต่อครับผมดอกนี้มาอีกครับผมแปดร้อยถ้วนและเจ็ดครั้งครับลงมาไปอีกครับโอ้โหมาดีจัดๆครับแปดร้อยถ้วนอีกหนึ่งครั้งครับผมหกครั้งมาไปอีกสามร้อยหกสิบครับและลงมาไปต่อครับผมดอกนี้มาอีกครับผมแปดร้อยถ้วนเหมือนเดิมนะและสี่ครั้งครับไปครับผมสองร้อยแปดสิบและสามครั้งสุดท้ายมาครับผมดอกนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ครับผมและสองครั้งสุดท้ายมาอีกครับผมเท่าไหร่ครับแปดร้อยสี่สิบและครั้งสุดท้ายครับโอ้โหเข้าดีจัดๆครับผม หนึ่งพันหกร้อย แนะนำนะครับผมถ้าเข้า feature free spin เลือกสิบครั้งไปเลยครับได้มา แปดพันสองร้อยสี่สิบ นะ รับรางวัลครับ และสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมควรพอแล้วครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งให้ด้วยนะครับผมนะ บุ๋ยจ้า